ความคิดมีพลัง ความคิดปรุงแต่งได้ แต่ถ้ามัวแต่คิดในหัวมันก็จะตีกันได้ ฉะนั้นอย่ามัวแต่คิด ลงมือทำให้มากกว่าที่คิด แล้วคุณจะเจอทางออก เพราะเราเคยมีแผล เราจึงมีสภาวะที่รู้จักป้องกันรอบคอบ ทุกอย่างที่เราเจอในแต่ละวันแต่ละช่วงชีวิต ไม่มีอะไรบังเอิญ สอบให้ผ่านแล้วไปต่อ สิ่งใดไร้ความท้าทาย สิ่งนั้นทำลายการเติบโต ยิ่งผ่านสิ่งที่ใครมองว่ายาก เราเท่านั้นที่จะรู้ว่ามูลค่าที่แลกมา มันไม่ธรรมดา ในแต่ละวันเราต่างเจอสิ่งกระทบที่ไม่เหมือนกัน อยู่ที่เราให้ค่า อยู่ที่เราโฟกัส เราคือผู้เลือก มองให้เห็นสิ สิ่งดีๆมีจริง มองหาสิ่งไหนจะเจอสิ่งนั้น แต่ละวันอย่าลืมหาเรื่องมีความสุขให้ตัวเองด้วยนะ ว่าสิ่งที่เราทำจะมีใครเห็นด้วย จะมีใครไปกับเราหรือไม่ สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราเห็นใช่ว่าใครจะเห็นเหมือนกันกับเรา ฉะนั้นเมื่อตัดสินใจที่จะก้าวไปให้สุด ผลลัพธ์มักหอมหวาน ไปกันไปกัน แต่ระหว่างทางอย่าเสียเวลาท้อ ได้เหงื่อบ้างเพลียบ้างว่ากันไป ว้าว เห็นวิวแล้วหายเหนื่อยเลย รู้สึกสบายปอดสุดๆ ที่นี่สวยมาก ที่นี่อุทยานธรรมเขานาในหลวงจังหวัดสุราษฎร์ วิวดีมาก เมื่อเรามองข้ามโลกภายใน พลังในการเลือกสร้างเหตุในปัจจุบัน จึงไม่มีกำลัง เพราะพลังภายในของเรามันไม่มี แล้วจะทำยังไงให้มันมี ก็ไปทำสิ การเข้มข้น การเข้าเงียบ การดูลม แล้วแต่ใครจะใช้วิธีการใด แต่บอกเลยสิ่งนี้ทุกคนมีผลต่อการสร้างชีวิตของคุณในปัจจุบัน จิตไม่มีกำลัง พลังในการเลือกจึงไม่มี แต่เมื่อจิตมีกำลัง พลังในการเลือก ง่ายเหมือนเศษ รู้สึกแย่จัง ชีวิตไม่มีใคร support ความสำเร็จไม่มีใครทำแทนเราได้ สิ่งที่เราต้องรู้ คนสำเร็จเขามีสิ่งนี้กัน ชมเชียร์ให้กำลังใจตัวเองเป็น อย่ามัวแต่รอคอยอะไรจากภายนอก ซึ่งเราไม่สามารถคาดหวังได้ ถ้าเราได้รับคำชมกำลังใจจากภายนอก ก็ดีนะ แต่เชื่อไหมแรงไดจริงๆ มาจากตัวเรา มาจากโลกภายในของเรา อย่ามัวน้อยเนื้อต่ำใจ รู้จักให้กำลังใจตัวเองให้เป็น ชีวิตมันแค่นั้นแหละ อยากมีพลังงานดีๆติดตัวง่ายๆนะ เวลาเจอสิ่งแย่ๆทำยังไง หัวเราะ มันไม่มีอะไรดีกว่าการที่เราจะไปเศร้าแย่กับเหตุการณ์ และอย่าลืมทุกคน เราทุกคนมีสิทธิ์เลือก ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องราวอะไรก็ตามในชีวิต เรามีสิทธิ์เลือกที่จะสุขหรือทุกข์ก็ได้ ถ้าเราเจอสิ่งไม่ดีแล้วเราจำเป็นจะต้องไหลไปกับสถานการณ์เหรอ ไม่ใช่ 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 ใครเป็นลูกศิษย์ครูฝนจะเข้าใจ คลาสพลังชีวิต สิ่งนี้มีขยายอยู่ในนั้น